ทุกคน สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาไกด์สำหรับ อีเวนต์ใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะครับ เป็นอีเวนต์สวนสัตว์ใช่ไหม อันนี้นะครับเป็นซาฟารีเนาะ Global Safari Point นะครับ ก็คือ ไอ้ Global Safari Point นี่คือรวมจากทั้งเซิร์ฟเวอร์เลยนะครับ ว่าใส่ใส่ไอ้ตรงเนี้ยได้เท่าไหร่แล้วนะครับ นี่เป็น Safari Harvest นะ อ่าอันนี้ก็เป็นตู้คอนเทนเนอร์ที่ใส่ไปรับของเราไปนะครับ มีเยอะมากจริงๆนะครับ มีโหดูเดียว สองแสนแล้วนะครับ ตอนนี้นะ วันนี้มันบอกว่า looking for pricky plant ก็หมายความว่ามันต้องการที่จะ เดี๋ยวผมขอ reclaim ก่อนละกันเนาะ อยู่ไหนเอ่ย reclaim ผม นี่ไง reclaim อ่ะ เดี๋ยวผมขอ reclaim ต้น อ๋อ reclaim ไปแล้วนะ ต้นถั่วผม pricky มันไปคือต้นหนามเนาะ ต้นหนามเราจะใช้เป็น ทางด้านของ อ่า mango ไม่รู้ผมปลูกไปหมดยัง ผมน่าจะปลูกไปหมดแล้วหรือเปล่า อ๋อ นี่ไงมีหนึ่งต้น นี่เราก็ปลูกไปเลย นี่ต้นมีหนามนะ เสร็จแล้วเราก็ รอกบเห่า เรารอกบเห่าอย่างเดียว คือถ้าใครที่มีงบน้อยผมมองว่า ส่วนอันนี้คือสูตรที่ผมใช้นะ คือผมใช้หมึกสามเลยนะ หมึกยักษ์สาม พีช็อกสอง แล้วก็กบหนึ่งนะครับ ให้มันก๊อปกบนั่นแหละนะครับ เออวิธีการ ถ้าไม่มี อาจจะต้องใช้กบแล้วก็ยัดขนมเอาครับ ให้มันเป็นสิบห้าวิ แล้วก็เห่าเอา เนี่ยผมก็แอบงงๆอยู่ว่าในสวนผมมันก็มีแค่ ต้นเดียวอะนะ ผมก็รีเคลมออกหมดทุกต้นแล้วทำไมมันยัง ไม่มาเห่าต้นนี้ สาเหตุที่ผมทำมาขวามือเพราะว่า เอ่อ สัตว์มันชอบบังนะครับ อันเนี้ยคือผมก็ เอากบมันไว้ตรงกลางนะครับ แล้วก็ กบมันอยู่ตรงกลางแล้วเพราะมีขนมนะ แต่ว่าทำไมมันเห่าไม่โดนเนี่ย ใช่ไหม เดี๋ยวลองดิ water นี่ไงมาแล้ว เนี่ยแต่มันเห่าไม่ค่อยโดน ผมก็แอบงงๆอยู่ นี่เราก็เก็บไปเลยนะทุกคน นี่ เดี๋ยวเราก็เก็บเรื่อยๆ เออเดี๋ยวนี้คือปกติเนี่ยคือก๊อปเร็วมากนะครับเนี่ย กบอ่ะ เห็นไหมก๊อปกบอ่ะ เดี๋ยวมันไม่เห่าต้นนี้ผมก็งงเหมือนกัน มันไปเห่าต้นไหนของมันก็ไม่รู้ ระยะเห่ามันเลยเห่าไม่ถึงหรอ คือถามว่าผมไปวางไว้ตรงกลางมันก็ได้นะ เออต้นนี้ต้นสูงเนี่ยอาจจะเก็บง่ายกว่าก็ได้อะลองลองดู ปึ๊บ เราก็ย้ายนี้ไปตรงกลางปึ๊บ น่าจะเห่าดีขึ้นนะอ่ะ ลองดูดิ อยู่ตรงกลางแล้วอ่ะเพื่อนอ่ะ เราก็รอ reclaim อยู่ตรงนี้ครับ อยู่ไกลๆอย่างห่างๆอยู่ห่วงๆนะครับ วิธีการที่ผมใช้คือมาใช้แบบนี้สาเหตุที่ผมใช้อย่างนี้เนี่ยคือ ต้นน่ะมันรีไวครับ ซึ่งเราไม่สามารถมาปลูก แบบว่า เขาเรียกว่าไงอ่ะ เอ่อ ปลูกมั่วๆซั่วๆได้อะเนาะ มันไม่ได้ มัน มันจำกัดพืชเนาะที่ใช้ มันไม่ได้ไม่จำกัดนะครับ พอมันจำกัดเนี่ยหมายความว่าเราก็ต้อง ใส่ ให้ตรงตามที่มันขอนะครับ ถ้าเราไม่ใส่ตามที่มันขอเราก็จะไม่ได้แต้ม ซึ่งเราก็เลยต้องเก็บ ให้ตรงตามที่มันขอเช่นเนี่ย แล้วมันรีทุกสามสิบนาที นะครับ ผมเคยลองแล้วนะครับ ใช้ปลูก อ่า สตรอเบอรี่แบบเต็มสวนเลยนะ คือตอนนั้นมี berry plant มาเนาะ ผมก็ปลูกไว้นะครับ เผื่อมันจะ อ่า มา อ่า เผื่อมันจะได้แบบเร็วๆอย่างเงี้ยนะครับ ผมคิดว่ามันอยู่ชั่วโมงนึง ผมก็เลยกล่าวว่าจะใช้สูตร ใช้ อ่า พิกซี่ในการทำ แต่พอใช้ไปใช้มาเนี่ย คือมันครึ่งชั่วโมงไง แล้วพอผมทำเสร็จใช่ไหม ไอ้ที่คนที่มันต้องการอ่ะ มันก็รีอีกละ มันก็รีเป็นต้น อ่า มันต้นอะไรนะ ก้านยาวอ่ะ เอ่อ มันภาษาอังกฤษว่าอะไรวะ จำไม่ได้นะครับ เออ มันรีเป็นต้นก้านยาวก็คือต้นถั่ว ซึ่งผมก็ต้องเปลี่ยน จากสตรอเบอรี่เป็นต้นถั่วแทน ผมก็เลยขี้เกียจมานั่งรีนั่งทำอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลย ทำ เอ่อ แบบนี้จะดีกว่านะครับ คือใครที่มีกบเนี่ย ผมมองว่าใช้กบก็ได้ แล้วก็ใช้คู่กับพีช็อคลด cooldown อะไรอย่างเงี้ย ผมมองว่าแจ่มนะครับ หรือว่าถ้าใครที่ไม่มีอย่างเงี้ย ไม่มีกบก็อาจจะใช้พิกซี่ก็ได้นะ แต่ว่าก็จะช้านิดนึงนะครับ เนี่ย ถ้าใช้อย่างเงี้ยมันก็โอเคนะ ผมว่ามันก็สบายนะ ได้รอบละสี่ เนี่ย มีหมึกคอยก๊อปด้วยนะครับ แล้วก็พีช็อคคอยลด cooldown กบด้วย เนี่ยเห็นไหมผลมันก็จะเร็วนะครับ อันนี้คือสำหรับสุลต่านนะ ถ้าสำหรับอันนี้ถ้าสำหรับคนงบน้อยมันก็จะลดลงไปนะ ผมก็ไม่เชิงสุลต่านหรอก ผมมันก็แค่กลางๆนะ สำหรับแบบนี้นะ ถ้าสุลต่านต้องมีหมึกสิบห้าวิอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าผมยังไม่มีหมึกสิบห้าวิสักตัวหนึ่งนะ อ่าฮะ โอเค เนี่ยเก็บได้ประมาณหนึ่งแล้วนะ พอเราเก็บได้ประมาณหนึ่งเนี่ย เราก็เอามาส่ง quest ตรงนี้ครับ ปึ๊บ submit all นี่เราก็ได้สามร้อยสี่สิบหก แล้วมันก็จะขึ้นของมานะ เนี่ยเราก็ต้องทำให้ห้าร้อยมันจะได้หนึ่งของของ reward นี้นะครับ อ่ะ เราก็เก็บต่อนะทุกคน เก็บไม่ถึงห้าร้อยมันก็จะได้ของนะ ไม่ไม่ยากนะครับ แต่แค่ มันคล้ายๆกับอีเวนต์ของอีเวนต์ต้นถั่วนะครับ ที่มันต้องเก็บพืชทุกรอบนะ แต่ว่าอันนี้คือมันใส่ได้ไม่จำกัดนะ ก็อาจจะมีเฟ้อได้นะครับ ว่ามันใส่ได้ไม่จำกัดเนี่ย ถ้าคนขยันขยันอาจจะใส่ได้แบบ เวอร์เวอร์อย่างเงี้ย แต่ว่ามันก็เปลี่ยนทุกรอบอย่างเงี้ย การที่มันจะทำได้มันก็แอบยากนิดนึงนะ เพราะมันเปลี่ยนทุกรอบไง อืม อันนี้ก็ ประมาณนี้ครับทุกคน สำหรับคลิปไกด์นะ เออ แล้วเดี๋ยวผม อ่า จะไกด์เอกขวามือให้ดูด้วยแล้วกันเนาะ อันนี้ก็ submit ไปเรื่อยๆ ดูตามที่มันต้องการนะ เห็นไหม เราก็จะได้ Safari Animal อันนี้มานะครับ ถ้าเราครบห้าร้อยเราจะได้ของนะครับ อันนี้แล้วแต่ อ่า สวนใครตึง <laughs> ไม่ตึงเลยนะครับ แล้วก็ วิธีของแต่ละคนนะ วิธีที่ผมใช้ก็วิธีนี้นะครับ ลองปรับใช้กันดูได้ทุกคน ส่วนเนี้ยที่มันจะปลดล็อกเนี่ย มันจะปลดล็อกตามที่คนทั้งเซิร์ฟทำได้นะ แต่เราอย่าลืมมาใส่ของตรงนี้ด้วยเนาะ มันจะได้ปลดล็อกด้วยกันนะครับ อันนี้ก็จะมีทางด้านของผลไม้เนาะ มีต้น แล้วก็มีของตกแต่ง แล้วก็มี Safari Egg นะครับ ตัวนี้นะเป็นไข่นะครับผม นี่นะ ตรงนี้ก็จะเป็นพวก เอ่อ เกียร์บ้าง เออ มีเกียร์ด้วย เอ่อ แล้วก็มีพวก seed นะ seed อันนี้นะครับ มี ดี วาย นะ ระดับ ดี วาย นะ เนี่ยสงสัยอยู่ปกติเขาจะทำเป็น Transcendent นะ เออ แอบงงๆอยู่ว่า เอ๊ะ ทำไมไม่ทำเป็น Transcendent นะ แต่ไม่เป็นไรนะ โอเค สำหรับอันนี้ก็ไกด์คร่าวๆไปแล้วเนาะ เดี๋ยวมาดูกันที่ เอ่อ สถานะใหม่ที่เข้ามานะครับ เป็นตู้ในตู้ Mutate ซึ่งผมก็ยังไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้นะครับ ออโรรา ซึ่งไม่รู้ว่าดีกว่า Rainbow หรือเปล่า ดีกว่า Nightmare หรือเปล่านะครับ ซึ่งถ้าดีกว่าผมก็คงรีหา นะ แต่ว่าถ้าไม่ดีกว่าก็คงจะใช้แบบเดิมไป นะ เดี๋ยวต้องไปดูก่อนว่ามันได้อะไรเพิ่มมากน้อยแค่ไหน นะครับ ยังไงก็ <laughs> ตอนนี้ก็ประมาณนี้ครับทุกคนสำหรับอัปเดตใหม่ๆ ที่สำหรับอีเวนต์นี้บวกกับตู้ Mutate ด้วยเนาะ ยังก็ต้องรอดูนะครับทุกคน โอเคครับสำหรับคลิปนี้น่าจะประมาณนี้ครับทุกคนใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กันหน่อยละกันนะครับทุกคน ใครที่มีวิธีการที่มันดีกว่านี้ก็ฝากคอมเมนต์บอกผมหน่อยละกันนะอันนี้คือเป็นวิธีที่ผมคิดออกนะซึ่งผมว่าไม่รู้ว่าวิธีอื่นมันจะมีวิธีที่มันดีกว่านี้ไหมนะเพราะว่ามันเปลี่ยนเร็วอะเราไม่สามารถที่จะปลูกมั่วๆแล้วก็เอาไปใส่ได้นะถ้ามัน ไม่จำกัดเนี่ยมันก็ใส่มั่วๆได้แหละนะครับแต่ว่าพอมันจำกัดมันเลยต้องทำอย่างนี้นะครับ โอเคทุกคน ไปครับทุกคนขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันครับแล้วสวัสดีครับ